เหลืออีกกี่นาทีไฟดู กี่นาทีไฟดู
จับเวลา
<laughs> เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้เอิ้นไปแล้ว45
ที่การกินเร็วของคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าแต่หนูไม่รีบ
บ่ หลังจากที่เพิ่นเอิ้น45แล้วแม่ก็จะจับเวลาได้บัดนี้
ค่ะ
<laughs> อือ นะ พี่ใส่ดีๆครับ ใส่ดีๆ เดี๋ยวทำนะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว ทำนะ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  ทำนะ
อีกแค่หนึ่งคิว
เดี๋ยว
ใจเย็น
นะอ่ะสวดมนต์ก่อนสวดมนต์รอ เออสวดมนต์รอสวดมนต์รอ สวดมนต์ บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือเป็นจั่งซั้น บอกสวดมนต์ก็สวดมานี่แหมเอาละเอาละ
ตอนนี้ถ้าหนูเจอคนไปคิดเงินแล้วหนูลุ้นมากครับอุ้ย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 มามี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 
เออ
ไม่ครับ
แล้ววันนี้เอาเลย
มีคนนั่งโต๊ะสองคนแล้วก็ออกจากที่นั่งแล้วครับแล้วก็กำลังคิดเงินอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่
เฮ้ย แล้วพนักงานเขากำลังเก็บจานอยู่ครับเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว จั่งใด สิจั่งใดล่ะบัดนี้เอ้า จักนาที <laughs> หลังจากที่เรียกขาน45ไป
คิวที่ 46ค่ะ
อี
รอบแรก46ค่ะ 46 รอบแรกค่ะ
ไป
โตเล็กนะคะ
ขอบคุณค่ะ อีจบที่ เอาแล้ว เป็นจั่งใดโอเคบ่
โอ้1 นาที50วิครับ
ไปปิดคลิปแล้วเจอกันนะครับ
ไปครับ ไว้เจอกันครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ในที่สุดหมูเด้งก็ได้แล้วครับ
เอ้า ลืมกดวาง <laughs> อ่ะต่อแล้วกัน <laughs> ต่อแล้วกันเป็นยังไงรู้สึกยังไง
ดี
<laughs> อยากหัวแท้เอ้า <laughs> 46
อ้าวลืม
เฮ้ยแต่จริงๆแล้ว
ก็ว่าอยู่นั่งตั้งนานยังไม่ได้สั่งเลย
เนี่ย ชอบเลขนี้นะ10อ่านมาถึงเราก็ไม่สั่งโอ้
เออ
เอาละ
สั่งเลยครับ
<laughs> สั่งเลยไม่ต้องดูเมนูนะ <laughs>
ผมมือเถอะ
นักเรียนนักเรียนยกมือแล้ว <laughs> ใจเย็น เด็ก
เรียนก่อนนะ
หิวแล้วบ่นี่ <laughs>
แล้วก็มามีอะไรครับ
เลเมนคำ
เลเมนเอ้ามามีกินยังไหวเหรอครับ
เสียงลูกค้ารับแก้วเปล่าได้ไหมคะ
ค่ะ
สองใบนะคะ ขออนุญาตทวนเมนูนะคะ ของลูกค้าที่มีทงคัตสึโชยุราเมนไม่ใส่น้ำมันราอยู่ดำหนึ่งที่ แล้วก็เรเมนหนึ่งที่น้ำเปล่าหนึ่งแก้วเปล่าสองใบนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ